ผมอยากจะบอกจริงๆแล้ว part ที่ผม cast ไปแล้วนะ โอเคฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมฟิตตี้สตรีมกับ cast เกม Outlast กันแล้วผมโอเคเจอฐาน2ก้อนเยี่ยม เก็บดิครับ เฮ้ยเก็บดิ หมอบเดียวใช่ โอเคนะฮะไม่มีใครใช่ไหม What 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 กุญแจล่ะ อ้าวผมจำได้ว่าผมกดสวิตช์กดสวิตช์3ตัวนี้ก็ กดแล้วก็ ช่างเฮ้ยสงสัยมันจะตกแหละ โอเคแล้วก็ไปหากันนะหามี6ก้อนโอเค ที่แรกที่เราจะไปไม่ใช่ทางนี้แน่นอนนะฮะ เราก็ต้องไปทางนี้แน่ๆ โอเค ว้าวว้าวว้าวตายยัง เคลียร์มาทางนี้กันแล้วกัน โอ้โห นี่นาย ไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหม โอเคแล้วก็ไปกันต่อ โอเคว้าวว้าวว้าว ไข่เมื่อกี้แป๊บๆครับหลบเลยครับ ยังโดนเลยฮะ เมื่อกี้ไข่แป๊บๆ เฮ้ยออกมาดิ ออกมาดิ ออกมาดิ นั่นแหละ ออกมาดิไปเลย โอเคอยู่ซิก โอเคมันไม่ซ่อน มันไม่ซ่อนก็ได้ไปก็ได้ ปิดประตูให้ด้วยเอา แล้วเราก็ดันด้วย หวังว่าจะไม่เจอใครนะฮะ ว้าว เอานี่ผมมาผิดที่เหรอนี่ กรรม ผมจะลงไปหากุญแจ ผมต้องไปทางไหนวะนี่ทางนี้ไปไม่ได้ มีทางไหนให้ไปได้บ้างเนี่ย ให้ตายเถอะทางนี้ก็ไปไม่ได้ ทางนี้ล่ะ นี่เป็นทางที่เรามาโอเค ขอบคุณสวรรค์ ฐานจะหมดแล้ว ทางนี้ก็ไปไม่ได้เหมือนกัน ทางนี้ก็ติดนะฮะ ประตูเปิดไม่ได้ขอบคุณครับ ก็เหลือแค่ทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ก็ไปไหนไม่ได้นอกจากวนรอบไอ้เนี่ย เอาไงดีวะเนี่ย เติมถ่านแบบ เสียง โอ้โหเจออีกแล้ว โอเค ปิดประตูให้ ดันให้ด้วย มันจะได้ไม่ตีทะลุออกมานะฮะ ผมหากุญแจได้แล้วไงอ่ะ ผมจะหากุญแจยังไงล่ะ เฮ้ยทางไหนวะเนี่ยบอกด้วย ยังไงวะเนี่ย งงหมดเลยเนี่ย โอเคไปไม่ได้ เดี๋ยวถ่านจะหมดก่อนเนี่ย อะไรจะหมดก่อนกันนะระหว่างถ่านกับ เวลา ก็ทางนี้มันไปไม่ได้นี่หว่า เปิดไม่ได้อีก ทางไหนกันเนี่ย ก็งงนะฮะ เราก็จะงงกันต่อไปนะถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราควรจะไปทางไหนอีกดี มันน่าจะมีสักทางดิ ที่เราจะไปได้อะ เฮ้ยช่วยใบ้หน่อยสิว่าทางไหน ทางนี้ก็ไปไม่ได้ อะไรเนี่ย Invade Validator พิธีกรรมอะไรเนี่ย ผ่านจะหมดอีกแล้ว ให้ตายเถอะ แล้วจะลงไปยังไงวะเนี่ย โอ้โห ทางไหนวะเนี่ยตกลง ทางไหนวะ ทางนี้ อ๋อทางนี้ โอ้โห โอ้โห งมโขงตั้งนาน ออกประตูนู้น โอเค ถึงนี่ แล้วยังไง เฮ้ย แล้วยังไง โอเคเปิดประตูได้วิ่งเลยครับ โดด คือก็เราก็ต้องลงไปข้างล่างนะไปหา เอ้ยหวัดดี เฮ้ยถ่านเก็บ จะเจอใครไหม โอ้โห วิ่งชนเฉยเลย นายเป็นมิตรแล้วหรือเปล่า อ้าวเจอแล้วไง นี่ โอเคเก็บกุญแจ save แล้วก็วิ่ง ในเมื่อมัน save แล้วเราก็วิ่ง ทางนี้ปะวะที่เรามา ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ โอเคโอ้ตกใจ โอ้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  โอ้ วิ่งเอาวิ่งไปไหนเนี่ยตกลง เฮ้ยตกลงวิ่งไปไหนเนี่ย เฮ้ยเราต้องขึ้นไหมเหรอ โอ้ เต็มหน้าเลย เฮ้ยเอาโอ้โอ้อีกทีโอ้ยโดนโดนโอ้โห จอแดงแล้วครับจอแดงแล้วครับ กระโดดเอาตก ทำไมทีนี้ทำไมทีนี้โอ้ยมันดัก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  มันดัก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  โอเครอมัน เอาไงโอ้ อือหือ อือ อี เออ เอาไงกับมึงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอากำอ๋อ เปิดประตูเปิดได้เปล่าเปิดไม่ได้ขอบคุณครับ เฮ้ยอย่าแหลกดิ แหม เขินจุง เฮ้ยติดอะไร ติดอะไร กุญแจเราไปย่างโอเคเอาไปแล้ว โอเคมัน มืดนะ โอเคทางนี้ถูกแน่นอน เมื่อกี้เราเจอแล้วนี่ไงทางนี้ กระโดด โอเค เปิด โอเคผ่าน โอเค เปิดเลยไหม โอเคโอ้โหอะไรเนี่ย เป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละ โอ้โหทาง โดดเอ้ยไปไม่ได้ เฮ้ยโอ้ติดโอ้ เอา ยังไงวะเนี่ยตกลง ทางมันขาด ต้องโดดไปปะ โอเค โดดกัน3 2 1เฮ้ยจะปุ๊บเอ้า ทำไมไม่โดดวะ เฮ้ยทำไมไม่โดดวะ เฮ้ยเอาติดอีกแล้วเหรอ มันติดอะไรเนี่ย เฮ้ยโดด โอเค ก็สำหรับ part นี้เขาจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมโอเค bye ครับ เย่